ยืนยืน
โอ้เชน
เออเออเออพื้นแบบ เอาครู ครูมาอีกแล้ว
จับน้องให้ดีนะ <laughs> มาอีกแล้ว
ลง เจ็บนะ
หนูขอดูก่อนได้ไหมกับน้อง
ขึ้นแล้วราเชน ขึ้นเปล่า
ปุ๊บ ก็
ยังไม่กลับบ้านไงเชน
ก็ไป ไปแล้วเนี่ย
ให้พี่เค้กเอาไปเลี้ยงซะเลย
ขึ้น
แม่ โมโห
ไปไป
ปิดแล้ว
ไป
จะกลับบ้านไงต้องปิดไงลูก
ไปแล้ว
นะมาอีกแล้วครู
อ้าว เอาเต่าไปเต่าเปล่าไปพี่เค้กไหม นั่งเต่าเปล่า
เอาอะ
เร็วขึ้นเร็ว
อ้าว
อ่ะนั่งนั่งก่อน นั่งก่อนก็ได้นั่งก่อนก็ได้
นั่งลง
นั่งก่อน
นั่งดูเต่าไง
เต่าเต่า
ไปนั่งลงวะกินเต่าแล้ว
จบแล้ว
เต่าจบแล้วเต่ากลับบ้านไปแล้ว
อ้าวตุ๊กแก ตุ๊กแก เออ เอาไม่นั่งเหรอ นั่งก่อนก็ได้